เอ้า <laughs> ไม่ได้ ก็เอา แก้วมากินก่อน กินก่อน นี่ ไม่
อันยอง อะไรนะ หรือว่ามัน
ไม่เห็นเลย
หนูไม่ได้ไลฟ์นานเท่าไหร่แล้ว
ไลฟ์ล่าสุดตอนอยู่เกาหลีครับ
นานอยู่
เฮ้ยญี่ปุ่นไม่ใช่เกาหลีตอนอยู่ญี่ปุ่น
คิดถึงน้องลูกชิ้น หนูเป็นน้องลูกชิ้นแล้วเหรอ
<laughs> เป็นทุกอย่างแล้วตอนนี้เป็นหัวหลิมด้วย
หัวหลิม เมื่อวานมีคนบอกเมื่อวานเฮียไปทำงานใช่ไหมแล้วก็ มีคนขอถ่ายรูปที่เราแบบว่า ตอนนี้เฮียตอนจบอะที่มันเป็นท่าแบบเนี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่ ครั้งแรกที่ไปทำงานที่นครนายกใช่ไหมแล้วมาบอกว่าไม่ถ่ายแล้วมีคนมาถามซ้ำอีก
อืม แล้ววันนี้
แล้วเฮียก็เลยพูดไปเลยบอกว่า ติดลิขสิทธิ์ซีพึก <laughs> ไม่บอกว่าไม่ถ่ายอย่าโกรธนะ
ไม่ใช่
<laughs> คิดถึงมาก คิดถึงหนูใช่ไหมวันนี้มาไลฟ์ไอจีหนูฮะวันนี้
ครับ คิดถึงเฮียด้วย
จริงๆ
หึ
คิดถึงเฮียทำไมอยู่ด้วยกัน
ใช่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะ
ไม่เจอทุกคน หนูไลน์บอกเฮียมา บอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกัน คิดถึง แล้วก็บอกว่าหนู2 วันเอง2 วันคิดถึงเหรอแล้วหนูก็บอกว่า ปกติทำงานด้วยกันทุกวัน
ปกติเจอกันทุกวันนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลย
แล้วไม่คิด เลยนะว่าหนูจะพิมพ์อย่างนั้นมา2 วันคิดถึงเฮียเหรอ แต่ว่าเฮียไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมหนูคิดถึงเฮียเองครับ พูดแฉเหมือนแฉ
<laughs> โอ๊ย
มันนึกออกก็พูดออกไปตามฟิลคิดถึงออกสื่อเลยเหรอ
คิดถึงกันเป็นเรื่องปกติครับใช่คิดถึงทุกคนด้วย
คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับผม ใช่
วันนี้ เข้าเรื่องดีกว่า
วันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ดีเพราะว่าไม่มีงาน
<laughs>
<laughs> โดยบังเอิญแล้วเพิ่งรู้ตอนคืนตอนทำงานตอนดึก
อืม
ใช่
ผมเพิ่งรู้
แล้วตอนแรกเหมือนจะอัด จะทำจะเขาเรียกว่าอะไรอัดเพลงไม่ใช่อัดเพลงถ่ายเพลง
อืมอืมอืม
ใช่แล้วก็เหมือนแบบติดนู่นนี่นั่นนะครับผมก็เลยว่าง
ใช่ ใช่รู้
ใช่ดีที่เป็นงานค่ายแต่ถ้าเป็นงานนอกก็น่าจะไม่ว่างก็เลยแบบ
อืม
ถือโอกาสนี้เลยแล้วตรงกับวันนี้พอดี
วันที่ครบ
ที่หนูครบรอบ30 ปี
สอง อันนี้เฮียครับ30 ก็เมื่อวานนั่นแหละพอหนูรู้ว่าเฮียว่างด้วย ก็เลย รีบเลย
ใช่ จริงๆเรา
อืม
หาคุยกันสักระยะแล้วครับผมว่าวันไหนดีอันนี้สวยไหม
แต่ว่า ใช่แต่ว่ายังไม่มีเวลาเลยครับอันไหนก็ได้ โอ้ สี อันนี้เหรอ
วินเทจดีอันนี้
อืม วันนี้หนูอยากมา วันนี้ <laughs> มาเดทครับ มาเดท กี่ร้อยเคนะ400
400K
เพราะว่าครั้งแรก100เฮียพาไปครั้งที่สองหนูพาไปแล้วก็ครั้งที่สามกับครั้งที่ห้า เฮียพาไปแล้วที่เชียงรายและครั้งนี้ย้อนกลับมาครั้งที่สี่ก่อน
ใช่วันที่รอนานแสนนาน
หายไปครึ่งปีเพราะว่าไม่มีเวลาเลยครับ
<laughs> ถ้าหนูไม่พาไปเฮียจะพาไปแล้ว แต่ก็ไม่ว่างดีเพราะว่าคิวต่อไปก็คงพร้อมกันแหละว่างพร้อมกัน
อืม
พอช่วงนี้หนูก็ถ่ายละครนะครับผมแล้วก็ จริงๆเราอยากทำหลายอย่างมากแต่ตอนนี้ ทำงานเยอะนะครับผมฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยแต่ตอนนี้หนูพาเฮียมากินของหวานอันนี้คืออ๋อโทษสังขยาใช่ไหมฮะ
ครับ
อะไรนะครับ
ครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปส่งให้พี่โบลิ่งได้ไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยังอยู่อีก จริงๆทักพี่เขาไปแล้ว
เหรอคะ
ได้ครับ
นี่
หนูบังเอิญมากร้านนี้คือร้านที่ เฮียรู้จัก
อืม
ที่เฮียเคยแบบรู้จักมานานมากเขาอ่ะ พี่เขาอยากให้พามาร้านนี้มัน 2-3 ปีพี่อ๊อฟก็รู้จัก
แต่ยังไม่ได้มา
ไม่เคยมา
<laughs> นี่ไงแล้วหนูก็
นี่แล้วหนูแบบว่าพามาร้านนี้พอดีเอ้าร้านพี่ที่รู้จักอะไรอย่างงี้ก็มากินของหวานอร่อยมากฮะ
โอ้ หนูเห็นร้านนี้สวยดีแบบ ใช่ก็เลยมาเลยครับ แต่วันนี้ไม่ได้แค่มากินอันนี้นะเราจะไปทำอย่างอื่นด้วย
มาเลย
วันนี้อยู่กับเฮียยาวเลย
ใช่
วันนี้1 ทุ่มปล่อยรักแท้ด้วยนะ
รักแท้เวอร์ชันจีนนะครับฝากด้วยนะครับ
เวอร์ชันจีนใช่ เฮียต้องอยู่ดูกับหนูด้วย
อันชงเชงนังช่างนังชงนังใช้สมชัง我爱你我爱你我爱你爱你 รู้จักจัง มีเห็นคนบอกว่าทำไมซีพึกรู้จักคนไปทั่วเลยอ๋อ
เฮียเป็นทะเบียนราษฎร์เหรอ
เป็นสสเอ้ย ไม่เอาเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านครับทุกคน
รู้จักทุกคน
เดี๋ยวอันนี้หนูกินได้เลยกันเดี๋ยวมันไม่ละ แต่ตอนนี้ทุกคนอยากจะบอกว่าอยากกินชามากแต่ชาเอาไปตั้ง
แต่ นี่ไงหยิบเลย
อ๋อโอเค ชาเอาไปตั้งมือถืออยู่นะขออนุญาตนะฮะ
<laughs> ตั้งโทรศัพท์อยู่ ใช่
ชา
อ้าว
เอาลืม
อันนี้ตั้งอะไรอ่ะ <laughs> นี่
นี่
วันนี้มีเวลามาเดทแล้ว ดีใจครับได้มาสักทีอุ๊ย
จิ้มผิดจิ้มผิดนี่อยู่นี่ แล้วเมื่อกี้คำในหัวคือเหมือนจิ้มลูกชิ้นเลยไง
โอ้ย
หยอกเล่น
เป็นลูกชิ้นก็
ก็เมื่อกี้เห็นแฟนคลับหนูพูดอะ
เป็นลูกชิ้นได้
ขำ
หนูก็เป็นลูกชิ้นพี่ทุกวันนะตอนนี้
จริงๆตอนนี้เฮียก็เป็นลูกชิ้นเป็นเห็ด
เฮียบอกว่าเฮียคุมอาหารอยู่
ใช่
แต่วันนี้เฮีย
ซึ่ง
ให้หนึ่งวัน
วันนี้เป็น day 3ที่เฮียจะฟิตเนสนะครับผมก็ ยกให้หนูวันหนึ่ง วันนี้ก็จะกินไปเรื่อย
ใช่วันนี้เฮียต้องกิน
ใช่อันนี้น่ากินมากอยากถ่ายรูปไหม เดี๋ยวให้เฮียเก็บถ่ายให้
เฮ้ยยังไม่ทานเลย
ให้เฮียถ่ายให้ไหม
ถ่ายแล้วแหละ ถ่ายพี่อยู่
เดี๋ยวนี้เฮียชอบถ่ายแบบ
น่ากิน วันนี้ หนูจะไปทั้งหมด3ที่ครับ เสร็จจากที่นี่ก็ เดี๋ยวจะไป อีกที่หนึ่งแล้วก็จะไปอีกที่หนึ่ง
ถ่ายให้แหละ วิดีโอ หมายถึงว่า
ถ่ายไม่
ถ่ายเฮีย อ๋อเครื่องเฮีย
แต่ว่าหนูต้องไปฝั่งนู้น
อ่ะ
ยืมหน่อย โอ้ยแต่มันยังมาไม่ครบเลยอ่ะหรือว่ารอให้มาครบ
รอมาให้ครบไหมแต่
แต่มาไม่ ก็หมดพอดีอ่ะ
ถ้าครบมันก็ไม่ มันก็หายร้อนแล้วนะมันก็จะไม่ค่อยอร่อย แมวทำหน้าหง่อยมากทำหน้าเงี้ย กินเลยหนูเชื่อเฮีย
ก็ได้งั้นถ้า
ทุกคนอันนี้น่ากินมาก จริงๆชอบกินฮันนี่โทสต์มาก หอมมากเอาจริง
กินแล้ว
โทสต์สังขยานะครับผมทุกคน นะฮะ กินเลยนะ
กินเลย
อ่ะหนูนั่งไหนอ่ะ
หอมมาก
อุ้ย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  เก้าอี้อันนี้ราดปะหนูหรือว่าต้องจิ้ม นี่
ราดเลยไหม
ให้เฮียสับเลยไหม ดอกไม้นี่กินได้นะหนูดอกไม้เนี่ย
หน่อไม้หรือดอกไม้นะเฮีย
ดอกไม้
เมื่อกี้เฮียบอกหน่อไม้
ดอกไม้พูดไม่ชัดไง เดี๋ยวเรา แวะมาไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว
ใช่
มีติดภารกิจ
ใช่ติดภารกิจ
จริงๆรู้แหละเพราะว่าก็ต้องรู้
<laughs> เฮียรู้แล้วครับ
<laughs> เพราะถ้าไม่รู้ก็ไม่ได้
ใช่ครั้งนี้เฮียรู้แล้วรู้ก่อนแต่ไม่เป็นไรครับ
ใช่แต่ลา
ภารกิจต่อไปนี่แหละเป็นภารกิจหลัก
หนู ว่าหนูจะทำเอง
นี่หันอยู่ ภารกิจหลักสำหรับวันนี้นะครับ
เขาไม่เรียกว่าภารกิจหรอ
งั้นเรียกว่าอะไร ลาดเลยนะ
น่าเลยไหมจบ หรือว่าจิ้มถ้าหนูไม่อยากกินให้แล้วให้มันนุ่มเกิน
ไม่เอาอยากลาดชอบกินแบบ
ราดเลย ราดหน้าเฮียมา พูดเล่นพูดเล่น แมวหลินมีความสุขกับการกินของหวานมากทุกคนบอกเลย
มีความสุขมาก
แต่ว่า อยากกินแล้วอยากกินของหวานแล้ว
บอกเฮียตั้งแต่
แต่ว่า
ก่อนเดินมาถึงร้านว่าอยากกินแล้ว
น่าจะคำใหญ่ไปนะ นึกถึงสมัยแบบ บ้านเฮียเลยที่แบบว่า เมื่อก่อนชอบซื้อขนมปังสยามกินตอนเช้า
เอ้ยชอบเหมือนกัน
Happy Meal เอาแล้วนะ
อืม
เช็ด เย้ฉลองครับผม
นี่
วันนี้ได้กินของฟรีแล้ว
กินก่อน ใครบอกเฮียบอก ใครบอกว่าหนูจะเลี้ยง
ถ้าเฮียเลี้ยงก็เป็นเดทเฮียนะวันนี้เป็นเดทเฮียแล้วกันทุกคน โอ้
ก็บอกหนูจะพามาหนูไม่ได้มาเลี้ยงเขาหน่อย
เดี๋ยว
อืม
โอ้
หืม
เดี๋ยวก่อน มันเป็นไอติมที่ไม่ใช่ไอติมแบบ
เย็นเหรอ เป็นน้ำแข็งเหรอ
ไม่ใช่ไอติมวานิลา เขาเรียกว่าไอติมน้ำแข็งเหรอ
หืม เย็น กะทิ
สวยมาก
สวยเหมือนกันนะ
เป็นอะไรอ่ะ
คนเดินผ่านไปผ่านมาก็ หันมามองเพราะว่าอยู่
จริงเหรอ
หน้าทางเข้าเลย
เฮียหล่อแล้วเปล่า เขาอาจจะเดินผ่านแล้วแบบว่า เห็นความหล่อของเฮีย
เอ้ยเรียบ
จริงๆขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ เล่นเทรนกันด้วยวันนี้
เฮ้ย
อ่านมาบ้างแล้วนะครับผมก็สามารถให้กำลังใจเราสองคนได้นะครับผมก็อยู่กันไปนานๆนะครับเดี๋ยวจะกลับไปอ่านแท็กหลังจากเดทเสร็จก็
ใช่ อืม
จะไปทยอยอ่านขอบคุณมากเลยนะครับหนูกินเลยก็ได้กินไปพูดไป
ใช่พูดก่อน เอาก็พูดอยู่ งั้นเฮียกินหรือพูด
อ่ะ เอาหนูพูดเถอะคุณโน้น
ก็ <laughs> เมื่อเช้า เห็น โอ้โอ้โว้กลับมาแล้วครับ
มาแล้วครับผม
เมื่อกี้โทรศัพท์ไปเชื่อม Wi-Fi ครับ
เมื่อกี้ติด
ก็เลยปิด Wi-Fi เมื่อเช้าเห็นแท็กแล้วครับแต่เห็นตอนสายๆแหละ
ติด Wi-Fi จะร้องเพลงเหรอ
ซีนเอ็ด เอ้ย ไม่ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
หนูจะพูด
<laughs> จะพูด
ครับ ก็
เดี๋ยว
ครับอืม
หนูกินเฮียพูดแล้วกันอ่ะ
เอ้าหนูยังไม่ได้พูดเลย
อ๋อยังไม่ได้พูด
<laughs> ก็ไปดูแท็กแล้วบางเห็นแบบบางอันก็เหมือนเป็นแบบ ข้อความที่หนูกับเฮียพิมพ์เมื่อก่อนโน้นน่ะแล้วแบบบางทีเห็นอันที่ก็ลืมไปแล้วว่าเคยพิมพ์อันนี้ไปด้วยแต่บางทีเห็นแล้วก็นึกถึงคิดถึงมากๆเลยแบบตอนนั้นพิมพ์อย่างนี้ด้วยเหรอเขินเหมือนกันนะ แอบเขินเหมือนกันนะ
พิมพ์ว่าอะไรเช่นจริงๆก็ลืมมาแล้ว ว่าพิมพ์อะไรไปบ้าง
ไม่รู้ไม่บอกอยากรู้เฮียก็ไปอ่านแท็กเอง
แต่เห็นนะครับผมเห็น ทุกคนแบบว่า ชาวซนซนซันชายนานานุที่แบบว่าช่วยกันทำแบบแกลเลอรี่ด้วยยิ่งใหญ่มากแอบไปดูแล้วก็เห็นเอาข้อความมาแชร์ใช่ไหมแล้วก็เมื่อวานเห็นแอบพี่อ๊อฟไปด้วย
อืม อ๋อที่ พี่อ๊อฟก็แอบไปแล้วก็
พี่อ๊อฟไปไม่ชวนเลย
อืมแต่ว่าหนูติดงานอะ
ใช่ เรื่องติดงานกันก็เลยไปไม่ได้
เฮียก็ติดงานด้วยเหมือนกัน
ก็ขอบคุณมากสำหรับ
อ๋อ
ทุกโปรเจกต์เนาะทุกโปรเจกต์ที่แบบว่าเดินทางด้วยกันมาจริงๆหนูเอาจริงไวเหมือนกันนะ
อืม 2 ปีแล้ว
ไวเหมือนกันแบบว่า2 ปี
แป๊บเดียวเอง
จริง ไวอ่ะคิดเราก็ไว
อืม
ทุกคนรู้สึกแบบ
หึ
ไวเหมือนกันนะเหมือนเพิ่งรู้จักกันเลย คุณสมบูรณ์แบบแล้วรู้กันว่าแบบ พูดเหนือไม่ได้ครับผมก็ เห็นแฟนคลับอินเตอร์ทำโปรเจกต์ครบรอบ2 ปีด้วย
ใช่
แฟนคลับอินเตอร์ทำโปรเจกต์ครบรอบ2 ปีด้วยแล้วก็หลายโปรเจกต์มากก็ขอบคุณมากเลยที่ อยู่ด้วยกันมาและเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็
อืม
ชื่นชอบในตัวพวกเราแล้วก็ผลงานพวกเรานะครับผมก็ฝากติดตาม
อืม
ไปเรื่อยๆยาวๆปีหน้าก็ลุยปีหน้าน่าจะมีอะไรที่แบบ
พวกเราด้วย
หนักกว่านี้หนักกว่านี้หมายถึงว่า <laughs> ทำงานนะครับทำงานแล้วก็มีอะไรที่แบบว่า
ก็ ใช่
สิ่งใหม่ที่แบบท้าทาย
ใช่
ก็ขอให้ทุกคนแบบสนุกแล้วก็ เป็น passion ให้กำลังใจกันเหมือนกันบอกกับหนูด้วย
ก็อยู่ ก็อยู่กับเรานี่แหละ เดี๋ยว
ก็ขอให้หนูสนุก
หนูอยู่อยู่แล้วสนุกอยู่แล้ว
So alright together and be happy ครับผม
อืม อยู่กับเราอย่าเพิ่งทิ้งเราไปไหน
มีคนบอกว่า
ปีนี้ปีที่สองหึ
anniversary ปี3 anniversary อ่ะ 3 year แล้วนะ
ปีนี้เพิ่ง2 ปีเองครับ
อ๋อ anniversary ล่วงหน้าใช่ไหมครับผม
วันนี้ปีที่สองแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมีปีต่อๆไปด้วย3 4 5 6 7 8 9 10
ใช่
แต่ตอนนั้นเฮียก็จะอายุ40แล้วแหละ
จนผมขาวเลย เขาไปย้อมผมมา
ผมขาวก็เท่นะผมชอบนะ
จริงอยากผมขาวมากเลย
อยากย้อมสีผมสีขาว
ผมขาวที่ย้อมนะไม่ใช่งอก
อืมที่ย้อม ไม่กินเลย
แต่เราต้องรีบกินนี้ก่อนหนูเพราะว่าเดี๋ยวเซตใหญ่ไฟกระพริบจะมา
อุ้ย อ๋อฮะ
อะไรอ่ะ
เปล่าหนูมองเวลา ก็ใกล้แล้วนะ
อุ้ย ไวเหมือนกันนะ ใช่ครับผม
ผมที่สั่งไปเขายังไม่มาเลยเราคงทำเนี่ย
เอาจริงไหม
หึ กินเหรอ
กินไม่ได้
มันกินได้ไหมอ่ะหนูไม่รู้
หนูก็ต้องกระโชกหน่อยมันก็จะเป็นมือที่แบบว่าต้องรีบหน่อย
กระซวก
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยไปกินตอนคืน
อืม
แต่ตอนคืนยังไม่รู้ว่าหนูไปที่ไหนพาไปเฮียไปที่ไหน ไปที่ไหน
ไม่รู้ครับ
อันนี้มันก็อิ่มอยู่นะจริงๆแล้ว
เนี่ย
Are you ready?
โอเคจบเลยครับ
Finish already.
ครับผม ไม่เลย
ready แล้ว ready สำหรับเซตต่อไป
ผมบอกว่า ready for you หน้าเรา ไม่เหมือนคนไทยแล้วหนู
เขาเป็นคนต่างชาติหรือเปล่า ไม่รู้
เอาหรอ พูดถึงเรานึกถึงแบบว่าเดทครั้งแรกที่แบบที่คุยกันรถตู้เหมือนกันนะแล้วก็แบบว่า
ช็อกโกแลต
อ่ะเฮียกินหนูพูด
อืม เดทครั้งแรกเหรออ๋อ
มันทำให้แบบว่า
ที่เริ่ม จำมัน
ย้อนกลับไปแบบว่า คือเคยไปเดทครั้งแรก
หนูกำลังยิ้มเพราะว่า เฮียกินอยู่เฮียก็พูด
อะไรนะ
<laughs> เฮียกินอยู่เฮียก็พูดได้
อ๋อกินอยู่พูดได้
รถตู้ ตอนแรกเฮียแบบพูดเล่นๆนี่ใช่ไหมแต่ว่าหนูเอาจริงก็เลยเอาเลย
ใช่เอาเลย
ก็เลยเอาเลย
เอาเลยเดี๋ยวเจอกันบอกเลย
ใช่
หนูพาเฮียมาสบายแต่ครั้งหน้าเฮียจะพาหนูไปลำบาก
ชอบลำบากลำบาก
อืม
ไม่ได้จะมาแบบกินทุกมื้อใช่ไหมต้องมีไปทำอย่างอื่นด้วย
ใช่
อืม อ๋ออ๋อให้กิน
อันนี้ธงประเทศอะไรหนู
อืม
ไม่มีอะไรครับวันนี้หนูก็พาเฮียมาเดทแบบชิลๆ
นี่ชิลเลยครับไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรในหัวก็ปล่อยใจปล่อยจอยปล่อย feel ปล่อย พุง
อืมหอยพุง
ปล่อยแก้ม
ชิ้นสุดท้ายแล้ว
เอาเลยหนูเฮียเรากินเองข้าวแล้วอิ่ม
กินก็ได้
จริงที่จริงตัวเองเนี่ยอยากกินแต่มาเบะปากหนู
เนาะ
จริงตัวอยากกิน
ใช่อยากกินจริงๆอ่ะอยากกินให้หมดเลย
เฮีย อ่ะคำสุดท้ายแล้ว
ในใจก็บอกว่าเฮียอยากกินนะเฮียอยากกินนะหนูก็กิน
ถ้าทุกคนมาอยู่กับหนูเฮียกินหมดทุกอย่าง อร่อยแล้วหนูก็จะเงียบกินดูกิน
อืม
What are you eating? Toast สังขยาครับสังขยาภาษาอังกฤษมีอะ
ไม่รู้
ไม่มีสับไปอันหนึ่ง
สังขยาโทส
toast สังขยา
หมดแล้วอ่ะ ว้าว
เหมือนมีคนรู้จักเลย
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
มันมีคนรู้จักเดินผ่านไป
จริงๆวันนี้เฮียหน้าเด็กอยู่เหมือนกันนะดูจะใส่เพิ่มปะ เราชาใส่เพิ่ม
มากอ่ะ
อะไรนะอันนี้หมดแล้ว เดี๋ยวให้พี่เขาเก็บ จริงๆอยากเปิดร้านแบบนี้เหมือนกันนะหนูจริงๆหนูควรแบบ เปิดร้านขนมของกินเนี่ย ไม่ได้เปิดขายนะเปิดกินเอง
ก็ ฉันอ้วนตายพอดีขนาดนั้นน่ะ มาเลย
ได้วางเลยครับมันวางพอใช่ไหมฮะ อันนี้เก็บได้เลยอะไรครับ
ครับ
อันนี้คือกินได้ใช่ไหม
โอ้ โอ้ยอุ๊ยลืมว่าวางอันนี้อยู่
งั้นหนูถือก่อนก็ได้
อืม
ฝากเขาเก็บไปก่อน
อุ้ยน่ากินจังเลย
ได้นี่ฝากเก็บไปก่อนได้ไหมฮะสโคนที่นี่อร่อยมากครับ ขอบคุณครับ อุ้ยหนักหนักหนักทองแท้ทองแท้
ฮะ
หนู
น่ากลัว
ลองยกดูทองแท้
อุ้ยน่า น่ากินมากมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงหนู
ไปไหนอ๋อ
ไปทางนู้น อ่ะเอาอันนี้มาวาง
อุ้ย
เก้าอี้ก็
อ่านวาง
หืม เฮ้ย
แต่มันยังไม่หมดเลย
หึ
มันมี
อ๋อ มีอีกใช่ไหม
หรือว่าหมดแล้วไม่หมดมันมีเนี่ยที่วางตรงนี้ปะ
อืม ไม่แน่ใจอ่ะ
หลบเงาหน่อย
ฮะ
ปึ๊บ ปึ๊บ มันมีอีกอ่ะนะว่า อันนี้มีอีกใช่ไหมฮะที่วาง นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวรอเราเฮียนั่งข้างในนะ
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วหรือเปล่า อ่ามาแล้ว เฮียเยอะเหมือนกันนะ
แมว แมวหิวหนม อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมฮะ โอเคครับผม ไปไงดีอ่ะไป
อนุญาตนะคะ
ครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณครับ
อันนี้นะคะ
งั้นเอาน้ำเอานี้ไว้นี่แล้วกัน
อันนี้สวย
อันนี้กินได้ไหมครับ
กินได้ค่ะ
อันนี้เป็นเจลลี่คอลลาเจนค่ะไก่สเต๊กนะคะ
อ๋อเจลลี่คอลลาเจน
lemon thyme นะคะวอฟเฟิลค่ะ choc lava crème brûlée นะคะ
สวยมากครับผม
อันนี้ทานได้ไม่อ้วนค่ะ
น่ากิน
เป็นเจลลี่คอลลาเจนค่ะ
เจลลี่คอลลาเจน
ค่ะ ตอนนี้จะเป็นพานาเป้ค่ะ scone set นะคะ red berry กับ butter อันนี้จะเป็น mango sticky rice นะคะ
ครับผม โอเคได้ครับ
ค่ะอันนี้จะเป็นตัวปากกาทองใช่ค่ะพร้อมถ่ายวิดีโอนะคะ
เอานี้คือราดเลยใช่ไหมฮะ <laughs> รู้ได้ไงครับว่าจะถ่ายไปนะครับ เอาเลยครับผม
โอ้ยควัน
ไฟไหม้แล้วหนึ่ง ที่นี่ไฟไหม้เหรอ
ไม่ไม่
หนูไปอยู่ตรงนู้นหน่อย
ยืนด้วย
ไฟไหม้ครับทุกคน
ไหม
มันคือน้ำแข็งแห้งใช่ไหม ชอบอ่ะ เป็นไงโดนเอาคืน แมวเป่าทุกคน
น่ากินมากเลย
ได้ไหม ได้แล้วเดี๋ยวเราถ่ายภาพกัน
ไอ้
อยากลอง
น่ากินน่ะ
Yes
แข็งแห้ง อืม
เราจะอำลาไปกินกินแล้วกิน
ใช่ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปแล้วเพราะว่าเราต้องรีบกินนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งไม่ทันนะครับ
อีกที่หนึ่งไกลมาก
มันอีกแป๊บเดียวเองนะเฮีย
แมวเป่าใช่ครับเมื่อกี้แมวเล่นควันเป่าใส่หน้าเฮีย
ไม่ชินอีกเหรอเป่าทุกวัน
ผมก็ไม่ได้เซ็ตผมปิวนะเนี่ย
<laughs> นี่เฮียทำได้เปล่า เป่าไม่ออกข้างหน้า
โหน้ำลายติดจมูกตัวเอง
ผมไม่เห็นติดเลย
มันทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเคยทำได้แต่มันก็ทำได้บางวันอ่ะ
นี่
ไหนๆหนูลองทำได้นี่ดิ เฮ้ย
อุ้ย <laughs> เปิดขึ้นมาเลย <laughs> จะเป่าหนูเลยจะโดนเฮียเองอ่ะ
ค่ะครับอันนี้พอดีพี่โบลิ่งฝากมา
ตลกมาก พี่เอาขอบคุณมากครับผม บอกวันหลังได้ไหมพี่โบลิ่งไม่เอาได้ไหม <laughs> พี่โบเข้าไหมฮะวันนี้
เหมือนแกจะไปสปาก่อนนะคะ
อ๋อได้เดี๋ยวทักพี่โบไปอีกที
ไม่รู้ว่าแกจะมาทัน
ได้ครับ มาก ขอขอบคุณพี่โบด้วยครับ
ครับ
ครับ อยากทานอะไรสั่งได้เลยนะครับร้านเราจะมีพวกอาหาร
ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
เป็นข้าว
เอาแล้วพี่โบลิ่งของพี่โบลิ่งน่ารักมากใจดีมาก
เฮ้ อืม
มาทุกครั้ง ให้ของทุกครั้งแต่ที่จริงไม่รับเพราะอะไรขี้เกียจถือ
เอ้า
นี่ก็บอกพี่โบลิ่งอย่างนี้เดี๋ยวมาเอาวันหลังพี่อะไรเงี้ย
แล้ว นี่ได้มาสองถุง
ก็เดี๋ยวขออนุญาต
น่ากินนะ
ไปกินก่อนนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวไม่ทันแต่จะไม่ทันจริงผมมีเวลากินประมาณ 15 นาที
อืม ต้องไปแล้วไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยว
เวลาเราเจอกัน
อาจจะแวะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้ครับไม่ก็อาจจะหายไปเลย
ไม่รู้ครับ แต่ตอนกลางคืนนี้มี รักแท้เวอร์ชันจีนะครับผม
มีรักแท้ด้วยใช่
ที่ผมร้อง
โอ้
ที่เฮียร้องครับผมเพราะมาก
มีร้องไหม เวอร์ชันจีเหรอ
ชงเชงเชงชังชง
ไปแล้วบ๊ายบายครับเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งไม่ทัน โอ้ย น่ากินน่ะพูดถึงแล้วอยากกินด้วย
เจอกันครั
บ๊ายบายครับปิดเลย
บ ขอบคุณมากสำหรับ
<laughs>
วันครบรอบ2 ปีนะครับผมที่เรา
วันครบรอบ2 ปีครับ
เจอกันนะครับ
ขอบคุณที่ทุกคน
อยู่กันไปนานนะครับเดี๋ยวไปคุยกัน
ขอบคุณที่ทุกคนทำอะไรต่างๆให้ด้วยนะครับ
ขอส่งแมวไปกินข้าวนะครับ
ไปเลย